สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาหมุนหน้าจอของมือถือโดยอัตโนมัติกันนะครับ ซึ่งเราสามารถจะตั้งค่าง่ายนิดเดียวนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาบอกทั้งเครื่อง Android และ iPhone เลยนะครับ สมมุติว่าเราเปิดไปที่แอปใดแอปหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือว่า YouTube นะครับ สมมุติว่าผมเปิดที่ YouTube แล้วกันนะครับ ตอนนี้คือเขาเป็นแนวตั้งอยู่นะครับ สมมุติว่าเราจะดูแนวนอน เราก็เพียงหัน แค่นี้เขาก็เป็นแนวนอนได้นะครับ แต่ของบางคนนะครับ มันจะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือความผิดพลาดทางเทคนิคก็คือเราไม่ได้ไปกดปุ่มนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์เกี่ยวกับการหมุนอัตโนมัติของเราเสียนะครับ อันนั้นเราต้องไปใช้แอปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกถึงว่าเราไม่ได้เสียอะไรนะครับ แต่เราไม่ได้ไปตั้งค่า การตั้งค่าอันนี้เครื่อง Android นะครับ ก็ตั้งง่ายนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็หมุนกลับนะครับอันนี้เป็นเครื่องหัวเว่ยของผมนะครับ เราก็สไลด์จากฝาบนลงล่างนะครับ เทคนิคมันก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ ก็คือเราต้องให้ปุ่มนี้เป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเราต้องการล็อกหน้าจอไม่ให้หมุน เราก็แตะครั้งเดียวนะครับ ทีนี้เรากลับไปใหม่นะครับ สมมุติว่าเราเปิดแอป YouTube นะครับ เราลองหมุนดูนะครับ ตอนนี้เขาก็ไม่หมุนแล้วนะครับ คำสั่งก็มีแค่นี้เองนะครับ ปาดบนฝาลงมานะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เราหมุนเขาจะหมุนตามแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่อง Android นะครับ ทีนี้เรามาดูของเครื่อง iPhone กันได้นะครับ ขอย้ำนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการตั้งค่านะครับ เพื่อให้จอหมุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องเราตกแรงๆแล้วเซ็นเซอร์เสียนะครับ เราจะใช้วิธีนี้แก้ไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องไปโหลดแอปมาเพื่อเป็นการช่วยของให้หมุนนะครับ แต่วิธีการนี้ก็คือเป็นเทคนิคการตั้งค่าแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูเครื่อง iPhone นะครับ สมมุติว่าผมเปิด YouTube นะครับ แล้วผมต้องการดู YouTube เรื่องนี้นะครับ แล้วจอมันเล็กไปใช่ไหมครับ เราต้องการที่จะ ดูจอใหญ่ๆ โดยการตะแคงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเราสามารถจะตะแคงดูเพื่อเป็นภาพใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปตั้งคำสั่งนี้ หรือว่าเราไม่ปลดล็อกคำสั่งนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถจะตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับ การตั้งคำสั่งนี้ก็ง่ายๆเช่นกันนะครับ ให้เราปาดจากฝาบนลงล่างนะครับ อันนี้นะครับเขาไม่ได้ล็อกเราอยู่นะครับ ก็คือหน้าจอสามารถจะหมุนได้อัตโนมัติอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราต้องการล็อกก็คือเรากดให้เป็นปุ่มสีแดงนะครับ ตอนนี้เขาล็อกแล้วนะครับ เราไปดูการใช้อีกทีนะครับ สมมุติว่าเราเปิดที่คลิปเดิมนะครับ แล้วเราต้องการตะแคงเพื่อดูภาพใหญ่นะครับ เขาก็ไม่ให้แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ล็อกหน้าจอไว้แล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งค่าหมุนหน้าจออัตโนมัติของเครื่อง iPhone และ Android เลยนะครับซึ่งเป็นเพียงเทคนิคการตั้งค่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเซ็นเซอร์เราเสียนะครับ เนื่องจากตกกระแทกหรือว่าตกในที่สูง อันนั้นอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเซ็นเซอร์เราเสียแล้ว เราอาจจะต้องไปใช้วิธีอื่น เช่นโหลดแอปบางแอปมาเพื่อช่วยในการหมุนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ